ครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยวจะพามาดูการเตรียมพื้นผิวฐานพระนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราจะเตรียมพื้นผิวด้วยใช้เครื่องขัด ขัดเนื้อสีที่ย้อมไว้ออกก่อนครับ อ่านะครับลูกน้องกำลังไล่ทำอยู่ครับผม จะไล่เตรียมพื้นผิวขัดเนื้อสีเก่าออกเสร็จแล้วใช้เครื่อง ขัดกระดาษทรายขัดปรับพื้นผิวให้เรียบเนียนนะครับ อันนี้ใช้จะลงเบอร์กระดาษทรายหยาบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยตบกระดาษทรายละเอียดอีกที ไม้ตัวนี้จะขัดยากนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง ดูวิธีการทำครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมขั้นตอนกันต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ